สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดส,สุขูสุคนเนาะทีท่ติดตามซ่องกับเงา,าอยู่เนาะเ <c oughs> มื่อนี้ห้าสิบปทดสอบการแลนแตลาดน้อยเพราะว่าเห็นลายลายคนแลนอยา่ากู้วกำไรมือหนึ่งได้เท่าไหรเนาะ <c oughs> แลก่อนอื่นเขาจะไปเขาจ้องถือเงินไปดมันหนึ่งล้านไปลงทุนลองเบงเนาะเ <c oughs> พระาะว่าไปตรวจสอบเบงเงินหนึ่งล้านจะได้อยู่เท่าไดรและอีกอย่างก็เฮาก็ต้องไปนอนอยูู่เพระาะว่าบ้านเฮาก็ไกลกระบจนที่ไปเอาเครื่องเนาะ เขาก็จะลงกับหมูเนาะไปกับหมูเฮาจะไปตั้งแต่มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเอาเครื่องมาเพราะว่าตื่นตั้งแต่3:00นเช้าไปเอาเครื่องอยู่ตลาดเนาะเฮาอยากรู้ว่ามือ้อนึงมันได้อยู่เท่าใดเนาะกําไรอยู่ทยเท่าใดเฮาจะเอาไปลานนึ่งเลยถ่ายคลิปแล้วเขาจะมาเบิ่งว่าแลนมื้อนึงมันจะได้อยู่เท่าใดเพราะว่าเฮียนคะแนบ่ฮอดมือเนาะถ้าพร้อมก็แล้วไปเบิ่งกันเลย Oh, นี้ก็หอดแกงกอกเป็นทีเห็บหอยเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็หอดบอลทีห้าวผักเลยก็คือตอนเ้าก็จะไปเอาเครื่องอยู่ตลาดเนะบอลผักก็คือบันผักหะฮตรงเสารอยู่กับหมูสองคนหานสองเนาะกับซีบริเซียลายตอนนี้ก็จะมากินข้าวนี่โต๊ะอาหารนี่จะมากินข้าวเนาะเพราะว่าบ่มีเพื่อนพี่น้องอยู่นะก็เลยมาเสาเบเ่งเนาะ้น มหาอายอยู่แถวันผักเนาะตอนเช้าก็คือลุยตั้งแต่ดึกนะลุยตั้งแต่สามโมงเนาะตอนนี้ก็มากินเขานี่คงกินของกินกับสื่อสื่อสื่อแถวข้างทางเนาะเดี๋ยวถักกินจะมากินเขาก่อนเนาะจากนัก้นก็ตอนเช้าจะมาอัพใหม่ประมาณสามโมงเช้าเนาะจะลงไปเอาเคื่องแล้วก็จะอจัดคลิปไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็สามโมงแล้วเนาะลูกเตรียมเรื่องพี่น้องเตรียมเรื่องชีลง <c oughs> ไปหาสวยนาก่อนสามโมงแล้วเตรียมเครื่องลงตลาดพี่น้อง

กำลังมาหอดเนาะเคื่องยังโบราณขับพุ่ข้าปัดข้แปดข้เก้ามีหมดขอาสามนี่นีค่ะจะมัวทาน เท่า,นะนนาเาสามเนาะสี่สี่เออจะไดนเ้อตนมากเกือเือกลาเนาะเต็มเต็มเอามาเท่ละเต็มที่เนาะเขามาไว้อีรดเนาะบไวไหลายพุเต็มเลยนะ เอาไว้เือนพอเอาเรื่องไว้ก่อนทิบิบคือกันบ่ไปสามสิบพัน ได้ลมมแล้บอกของม่าวเอของข่าวอย่างไรมครับขาวมาจากมือค่ะของล้ำมนะือเลยแม่เดนะ็กตาท่านหรอะแม่

เต็มคาราเบียวเลย ออกโหลดเลยเนาะทุกคนเครื่องเต็มเลยลุยลุยจะพิสูจน์แบงว่ามือนหนึ่งที่ได้กำไรอยู่เท่าไหรับา้ากองแปรไปกันเลยลุยกันเลยเนาะตอนนี้ก็ออกมาหลายนวแต่ตลาดกำลังสีมงนากรับไปหลอกคายอยู่แถวเขตนอกเนาะกำลังลุยลุยแบบนี้มีแต่ลุยงานเครื่องเต็มเลยเต็มรหลดเลยเนาะ จะได้กรกดนไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเนาะไปทดสอบบึงว่าเมื่อหนึ่งของการเล่นตลาดหน่อยได้อยู่เท่าไรเนาะลุยลุยพี่น้องลุยมาสองคนขโมูตอนนี้กำลังเล็งเล่งหลุดเมื่อเนาะคอยเมื่อเพราะ อากาศก็อยากหนาวๆเนาะมันมันก็ถึกช่วงอย่างหนาวจะเอาไปหล่อแถวเขดนอกเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงละไโมงแบบอยู่ตกอยู่ประมาณห้าโมงเนาะเพื่อฮอดเขดนอกก็จะอยู่ประมาณทุกหรือเจ็ดโมงพอดีหลอเกลืองมาเลยเนาะตอนนี้กำลังหลอเมือเนาะทางกับมันก็เป็นทางดังกับสี่ ไว้แน่นอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนนี้ก็ตะเวนก็กำลังขึ้นเนาะกจะมาสวยเนี่ยจะสวยแล้วอยู่อีกประมาณพุกมุญญังประมาณนี้เนาะด<ม>ิ้งก็รังเล่นลุกขึ้นก็กลายจากดิ้งรังวนบางโซน,นก็จะแล่นลรอตามบ้านเลย เขาก็จะลุกนอกเขตนอกไกลเจ้าออดเขตนอกเลยเนาะเขาก็จะหลดตามแถวแถวบ้านคนประมาณนหนึ่งหลดอยู่บางคนเครื่องยังอันเลยยังเต็มเลยปรีฮอดเนาะหลดทุกมือเลย แล้วก็จะีดิ่งต่างๆทีใค้เครืองตอนนี้อาจจะมานำตัวนี้จะได Thank you อนนี้เขาก็มาหดหองเป็นทีเหียบหอยเนาะแล้วก็มาสรุปเบิง่งว่าเงินที่เขาได้จะตกอยู่เท่าใดเนาะเพราะว่าเขาก็เก็บมาแทจริงเขานับอยูุ่่นแล้วเนาะแต่จะมานับให้ท่านผู้ชมเบื่องนํำกันว่าการแล่นตลาดน้อยเมื่อหนึ่งนี่ได้เท่าใดเนาะเดี๋ยวเขามานับเบื่องนำกันพอซื้อไปอยู่นอกกับประมาณแสน,น,น,นหนึ่งเลยเนาะตกอยู่แสนหนึ่งนี่คือได้มาเนาะจากลงทุนรันหนึ่งแต่ว่า เฮาไปลงทุนเฮาจะบด้ลงหอดล้าน,นแต่ว่าเฮาถือไปประมาณ1ล้่นเนานเดี๋ยวเฮาจะมานับด 1, 2, 3, 4, 5, 6, บน,นึ่งสองสามสี่ห้าใบเซนนี่หกเซนเลกาจะมีใบ50อีกที่เฮาคัดไว้เนาะ1 2 3 4 5 6พุดี6ต่อ6พุดีล้านสงเนาะได้อยู่ล้านสงโต ตัวมือหนึ่งรวมทางเงินลงทุนเนาะแล้วกะ็พอดีเข้าจ่ายไปกับประมาณแสนบกเจ็ดสิบกับพอดีเป็นล้านสามเนะาะล้านสามเลยบบนี้เ้าไปเ้าไปลงทุนลงเา้าลงทุนอยู่เก้าแสนเนาะแล้วกะ็อีกแสนหนึ่งคือเ้าหักค่าอยู่ค่ากินค่าห้องที่เ้าไปเนาะลงทุนอยู่เก้าแสนแล้วมาหักออกเก้าแสนแบบนี้หก 6กหักหอกอยู่ก็แสงได้อยู่4แสนเนาะกําไรอยู่คือ4แสนรวมทั้งตัวทีเอาออกไปไปจ่ายแล้วเนาะคือคือทายหมดแล้วจ้เวกินเขาก็คือเฮาจ่ายไปแล้วกําไรตั้ง4แสนเนาะเงิน9 9 0 0 0ได้กําไร4 0 0 0 0ือว่าคุ้มเนาะบางมื่อก็ได สามแสนเนาะสามแสนปลายอิงตามที่เราลดให้ลูกค้านะอันนี้คือได้สี่แซนคือว่าคุ้มเวียกมือหนึ่งกว่าอยู่ไทยเนาะทุกคนกว่าอยู่ไทยแด้ท่าผู้ชมคันว่ามันมันมันแตกต่างแต่ว่าอยู่ลาวเฮาใช้การใส่ใจรายอยู่บ้านเองอยู่ไทยเฮาได้เงินเป็นก้อนถ้าผู้ใดอยากได้เป็นก้อนก็คือต้องได้โยนกระปุกเนาะโยดกระปุกมอมซินไว้ คือได้มาได้มาสี่เซนยอดยอดสองเซนเนาะจงไว้สองเซนเงินฮากินฮารินเนาะอากจะได้เป็นก่อนคือกันเนาะก็โอเคเบียกตันี้เนาะก็ใส่ใจไปอยู่ลาวฮาหฮาใสซบอราได้เดี๋ยวนอะเรียกตัวนี้ชื่อวะเ,เป็นเงินเป็นเป็นเงินเป็นก่อนเลยเนาะกับแบบซาอยู่ไทยกว่าอยู่ไทยอีกบางเงินยิงตามที่ฮาวลมขึองน้อยลูกเครื่องลายนะอิกนี้ก็ิจบเพียงตัวนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะท้า มากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามส่งของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปนะบ๊ายบาย